สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ดังแล้วนิสัยเปลี่ยน ป้าถอนเสียใจ โดนลุงพลหลอก แฉนิสัยก่อนหลังดัง นึกว่าคนละคน ป้าถอนบ้านกกอก อดีตเพื่อนสนิทนายชัยพลวิภา ผิดหวังเสียใจ โดนลุงพลหลอก แฉนิสัยก่อนหลังดัง นึกว่าคนละคน เดินหน้าสู้คดีอีกครั้ง หลังจากที่ลุงพล ชัยพลวิภา โดนศาลจังหวัดมุกดาหารตัดสิน จำคุก 20 ปี ในคดีน้องชมพู่ หลานสาววัย 3 ขวบ ในความผิดฐานกระทำการโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย พรากเด็กอายุยังไม่เกิน 15 ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุสมควร ทั้งนี้หลังจากศาลตัดสินจะมีหญิงรายหนึ่งร้องไห้ปล่อยโฮด้วยความเสียใจ หลังได้ฟังคำพิพากษาจากศาลจังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเธอคนนั้นก็คือป้าถอนเพื่อนเก่าลุงพล ชาวบ้านในบ้านกกอก ล่าสุดป้าถอนบ้านกกอกได้มาร่วมออกรายการโหนกระแส ที่มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกร พร้อมยังได้บอกสาเหตุที่ร้องไห้ออกมา โดยป้าถอนเปิดใจหมดเปลือกเลยว่า เสียใจที่โดนหลอก ซึ่งเมื่อศาลตัดสินออกมาแล้ว เธอก็เชื่อในคำตัดสินของศาล อีกทั้งตอนนี้ไม่ได้คุยกับลุงพลแล้ว เพราะเขาไม่คุยกับเรา ตั้งแต่เขาดังเขาก็ไปเลย ป้าร้องไห้บ่อยมากกับลุงพล เพราะมันหลายอย่าง ทั้งช่วยเหลือ ทั้งอบอ้อมอารี โจมตีเราก็ไม่เคย เพราะถ้าเธอรักใครแล้ว ป้าถอนเล่าต่อไปว่า เธอให้เต็มที่เลย ให้ได้ทุกอย่าง แต่เขาไม่เคยเห็นใจเราเลย ไม่เคยแบบว่าป้าถอนดีอย่างนั้น ดีอย่างนี้ เขาไม่เคยเลย ไม่เคยคิดเห็นใจเราเลย ทั้งๆที่ลูกหลานเราก็ดูแล ขนาดข้าวไม่มีกิน ไม่พอกิน เธอก็ให้สามีไปให้ เรื่องกิน เธอไม่เคยคิดเรื่องเงินเรื่องทองเลย ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา ตอนที่น้องชมพู่หาย เธอก็ทำนา แล้วสามีก็แบ่งข้าวให้เขา 30 ถุง แต่เขาก็ไม่กล้ามาเอา ตาม็อกก็เอารถไถแบกข้าวออกไปให้ถึงบ้าน ดูแลกันแบบพี่น้อง เขาก็บอกป้าถอนว่า ถ้าได้ดิบได้ดี แล้วจะไม่ลืมป้าถอนนะ หนูก็บอกหนูทิ้งมันไม่ได้หรอก เพราะบ้านกกอกมันไม่มีใคร หนูต้องดูแลมัน วันที่เกิดเหตุ หนูก็ทำกับข้าวเลี้ยง จนมาถึงวันที่เขาดัง หนูก็บอกไม่เป็นไร แต่นิสัยเขาหนูไม่เคยรู้เลย เพราะว่าออกจากงานมาอยู่บ้านนอก ก็เหมือนหนูเป็นพี่เขานะคะ หนูก็โอเค เหมือนเป็นญาติกัน พี่น้องกันเนาะ บ้านหนูสายเลือดเดียวกันทั้งหมู่บ้านด้วย เขาไม่เห็นหนู หนูก็ไม่เป็นไร หนูยังมีพี่น้องของหนูที่อยู่ในหมู่บ้าน หนูก็มี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ